Bangkok Thailand ฝนตกกินข้าวต้มนะพี่น้อง ข้าวต้มสดร้อนๆ อันนี้จะเอาใจท่านผู้ชมเฉยๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่กินโปรตีน ปกติก็กินเยอะอยู่จ้ะ เอาใจท่านผู้ชม ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ช่องนี้ อาจจะไร้สาระไปนิดนึง แต่ก็ได้ความสบายอกสบายใจ เพราะอาหารราคาหลัก หลักสิบยี่สิบนะคะ เออ ดูแล้วสบายใจ ไปทำกินเองเลย นี่ถ้าใครมี ทุ่งไร่ทุ่งนานะไปเก็บผักบุ้งเลย จะกินไข่ดาวสุกๆเด้อพี่น้อง ผักบุ้งไฟแดง อุ้ยอยากออกไปเก็บทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเออไม่ต้องซื้อแหม ถ้ากินทุกมือเป็นอย่าง นะคะเพื่อนๆทานข้าว ฝนมีหน้าที่ตกก็ตกไป เรามีหน้าที่กินก็กินไป เนาะ อ่ะ น้ำดื่มว่าต้องเตรียมดอกหิวค่อยไปกิน มาค่ะเพื่อนๆ กินข้าวแข่งฝน อืม อืม อร่อยอร่อย อืม อืม เราต้มข้าวก่อนเนาะ ตอนนี้ข้าวกำลังอุ่น อุ่นออกร้อนๆหน่อยพอดีอะ ผัดผักบุ้งมันต้องกินเลยกินทันที เผลอแป๊บเดียวก็ จะเป็นสีไม่น่ากิน เต้าเจี้ยวน้ำมันหอย น้ำตาลทราย รสดี ผัดด้วยเอ่อ น้ำมันหมูน้ำมันไก่หรือน้ำมันรำข้าวจะอร่อย อืม ใครอยากใส่ซอสฝาเขียวก็ได้ อืม เอ้ย ห่อนห่อน ข้าวต้มยังห่อนอยู่เลยพี่น้อง อืม ถ้าไปซื้อเขา <coughs> เกือบร้อยเด้อพี่น้อง อืม ให้กินเองโลด อันนี้ผักบุ้งจีนเนาะ อืม พี่ก็สับสนเนาะ อืม ผักบุ้งที่เขาหวานเอานะพี่น้อง อืม ไข่ก็ประมาณ ยางมะตูม กินกับอะไรก็แซ่บเด้อกินเปล่าๆก็แซ่บพี่น้องไข่ดาวอ่ะ อืม ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า ไปเฮ็ดกินเด้อ ของดีมีประโยชน์บำรุงสายตา Thanks so much everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.